สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกนะคะ มีอะไรนะแอดมิน
เข้ามาข้างใน
พี่นาทีสัญญาอะไรนะ
ที่สัญญาพี่นาทีสัญญาว่าจะซื้อทุเรียนมาให้
โอ้โห มาตามสัญญา
เอ้า นึกว่าจะถอยเข้ามา
อ่ะ พี่นาทีมาตามสัญญา เอามาแต่ตัว
รอไปแล้ว แอดมินรอเลยแอดมินครับผมกะแล้วว่าตาต้องรอกัน
อ๋อ โอ้
มารอต้อนรับอย่างดีนะวันนี้
ไปดู
โอ
ระเบิดไปเอาของ
้ รอ เอาไปแล้วรอตามสัญญา
ดีนะ
นะคะ
แล้ว
โอ้โห
อ๋อ
กินไปกินไป
โอ้โห
อันนี้อย่างดีนะเนี่ย
สัญญา ทุเรียนอย่างดี
มันกรอบนอกนุ่มในข้างในมันจะหวานข้างนอกมันจะกรอบนอกนุ่มใน
อ่า โอ้โห
ตา
ขอบคุณค่ะ
เอาไปแบ่งกัน
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ไปด้วยกันไป
ป้ามีทุเรียนมาฝากแอดมิน
ย่ากินมายัง
ไปกลับไปแล้ว
อยู่ข้างในค่ะ
นี่เร็วเร็วเร็ว
อ๋อ
ถูกใจถูกใจถูกใจแอดมินนะครับยิ้มหน้าปีเลยไปกินด้วยกัน
ถูกใจ เออ
ตากินทุเรียนเร็ว
หุ่
ตา
นแต่ละคนกินทุเรียนเด้อรักษาหุ่นเด้
กินทุเรียนเร็ว
อ กินทุเรียนแต่ละคนไป
เอาไว้หม ดหน้าทุเรียนค่อยลด
ทุเรียนทุเรียน
โอ้ย <laughs> หมดหน้าทุเรียนค่อยลดมาสั้น
ใช่ครับโอ้
อ๋อ
เจ้านี้อร่อย
เจ้านี้อร่อย
มา
อ๋อ
เดี๋ยวเรามากินทุเรียนแอดมินกันเอาให้กินต้นอวนติดตัว
ค่ะ
โอ้
ฮัลโหลค่ะคุณลูกค้า ค่ะ
โอ
มาเดี๋ยว
้ อื
มาสิครับ
แกะกันเลย
แกะแกะแกะ ย่าเรียกย่าหน่อย
โอ้ยแกะแกะแกะ
เรียกแม่พีมาย่าไม่กินทุเรียนรู้
แพ็คนี้นะคะทุกคน
ย่าอาชีบอกเหม็นเหม็นไปแล้ว
ฮะ
เหม็นเหม็น
เฮ้ย
กินทุเรียนเหม็นเหม็น
เป็นไง
เปรี้ยวเปรี้ยว
อ้
เป็นไง
โอ้
า
ภูกลาง
หอม บอก
อ้
ได้ไหม
อ๋อ
าโอ้โห
เอาแกะออกมาแล้วก็ถ่ายลง TikTok สิ
อ่า
เอาออกมาแล้วก็ถือแล้วก็ถ่ายลง
อ่า
นี่อันนี้พี่รักกินไปแล้วอันห่นึ่ง
นี โอ้
ไม่น่าล่ะไม่น่าล่ะไม่น่าล่ะ
โดนขโมย
มันหายไปแหว่งหนึ่งเห็นไหมมันหายไปพี่รักกินไปแล้วอันหนึ่ง
ป้า นี่ แน่ยอมรับเลยนะคะยอมรับเลย
นะ เฮ้ยแล้วอ้อ
พี่อ้อม
อ๋อเป็น
พี่อออยู่
ไม่มาวันนี้
อ้อหยุดเหรอโอเค
แกะเลยแน่น
แกะเลยมา
โอ้โห
เลย
เปรี้ยว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เปรี้ยวมา
โอ้ my god
เปรี้ยวดิกินเยอะๆ
เปรี้ยวเอานี้ไปพอเอา นี่
เออพอเปรี้ยวใช่
เอาไปเอากินเยอะ
หันมา
ทำลายเปียก
หันมา
เอาไปนั้นพอ
เรื่องมันเศร้า
นี่นะคะ
ไปแล้วก็ไปนั่งเล่นหน้าบ้านนู่นไป
พี่นาที เอ้าทำไมล่ะ <laughs> ทำไมล่ะ
เอาแล้ว
หยอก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 
อ้าว อ๋อ
นี่
อันนี้เอาร้านนี้ออกใครจะได้มา
นี่ค่ะ
เอามี
ไม่รู้ไม่รู้
เอาเอา เอาทำไงทีนี้
ไม่รู้อ่ะเอาร้านนี้ออกว่าใครจะได้ไม่รู้
อ้าวโอ้โห
หลับตาหลับตา
เดี๋ยว ถ้าใครไม่เหมือนเพื่อน
ใครไม่เหมือนออก
อ้าว
อ้าว ก็แล้วก็ไปคนของคนไปยิงฉุบไง
เอ อ
ก็มันแบ่งอยู่1
อ๋อ
2 3
ไม่ใช่คือเอาอันนี้ไปเลย
โอ้ยเอาไว้ชนะแอนเชียร์แอน
ใครชนะเอาใครชนะเอาอันนี้ไปเลย
โอ้ย เอาเชียร์เชียร์เชียร์
มา
ถ้าฉันไม่ได้ก็ชิงเลย
ใครแปะออกนะ
โอ
รอ้
โอ้
โอ้
ไอ
โอ้โอ้
หน่อยออก
เอ๊ะ
ไอ้
เอ๊ะยังอีกยังอีกเอาไป
รอหน่อยออก
เออ
ไอ้
โอ้
มามามาโอลาหน่อยออก
โอ้ ยอ๊อก
เร็ว
เดี๋ยวนะ
มายิงชุบ
เห็นไหมตะกี้คุณเห็นภาพช้าไหม
ไปชุบไปชุบ
หนึ่งสอง
สองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เราคือผู้โชคดี
โอ้ยเอาไปเอาไปเลยดิเลยดิ
โอ้ ย
นี่ได้
ลุ้น
น้อง
ภูนี้
กันกินทุเรียนนะคะ
แอน ผู้โชคดี
นี่
อืม
ของเราเอาอันนี้ก็ได้วะ
เฮ้ยไอ้เจ้าตัวนี้มันเป็น
ลุ้นกันกินทุเรียนเนี่ย
มาครับมาย่าหนิงมา
เอากินก่อนกินก่อน
เรา ทำคลิปนั้นไหม
อ่า
หืม
แนนไปเอามีดมา
ไอ้เปรี้ยวเอาตัวนี้ให้ย่าเปรี้ยว
เบี้ยวอันนี้ให้ย่า
แล้วก็
เออย่าไม่กินเยอะหรอก
เอาน้อง
เออแค่นี้ก็พอ
จับเองเลยนะ
อือหือ
กินมากมันกินมากไม่ดีนะ
ใช่มันร้อนในอืม
มันร้อนใน ผมมากินไปลูกคนเดียวเลยเป็นอย่างนี้เสียเป็นอย่างนี้เลย
อืม อืม
แนนไปเอา
ใช่
ร้อนในแล้วไม่สบายเลยนะ
มีดมา อะไรนะ
เคยกิน
ใน
ตอนนั้น
ใช่
TikTok ที่เอามีดมา
ขายทุเรียนเคยไปซื้อทุเรียนที่จันทร์มาขาย
เอามาแหวก แล้วก็มาดูเม็ดข้างในอ่ะ
สมัยก่อน
แวกมันใน TikTok อ่ะ
หรอ
แบบมีดมาเร็ว
หนูไม่ได้ดู TikTok อ่ะ
มาถือให้
อืม
เออ
ไปลง
กลัวคนอื่นกินด้วย
เดี๋ยว
อืม
ทำไมกล้องเธอมืดมากดูดิดูกล้องเขาสิ
มันแค่ไม่เห็น เอาหนูไม่ได้เพิ่มแสง
มืดจริง
ดูอะไรก่อน
อืม
นี่ครับสิครับสรุปแล้วนะครับคนที่อยากได้ก็คือน้องแนนน้องแนนนะครับ
อืม
แอนก็อดอร่อยไหม
ไม่หวานมากหนูชอบแบบนี้
ถูกใจครับถูกใจ
นึกแล้วเอ๊ะ
เจ้านี้มันเป็นเจ้าอยู่ตรงเขาวงไง
อืม
เจ้าเขาวงมีอยู่เจ้าเดียว
มา มาทางเขาวง
แต่ว่าคนกินหวานนะอาจจะไม่อร่อยเท่าไหร่
อืม
จะวางไงวะเนี่ย
อืม อืม
วางไว้ให้มีมือวาง
เอามาชิมกล่องนี้กัน
เปรี้ยว
อ่ะอันนี้เอาดูดีก่อนอันนี้มันไม่ค่อย
อย่ากินเยอะ
เปรี้ยวแกะเปรี้ยวแกะเนี่ยกล่องนี้เราเปรี้ยวแกะกล่องนี้มือพี่อันนี้มันเละว่ะพี่อุตส่าห์เลือกแล้วเนี่ยเลือกแบบไม่เละนะ
ร้อนใน
เนี่ยอันนี้มันเละแต่อันนี้มันคือกรอบนอกนุ่มในไง
อืม
กล่องนี้ไม่มาแม่พีมาเอามาให้มีเอาอีกไหม
อิ่มแล้วอิ่มแล้วพอแล้วพอแล้ว
โทรตามแม่พีต้องพอเลย
เอาไปโรงเรียน
น่าจะไปโรงเรียน
พี่เอาอันนี้ดีกว่า
ของแอนแอนกัดแล้ว
เอาเหรอ
อื
โอ้นิสัยอ่ะ
ม
นี่ไงนี่ไง
หนูก็ได้
นี
นี่เครื่องนี้
่
ทำยังไงอ่ะ
อืม
ผ่ากลางนี่เลยผ่าแหวกกลางเนี่ย
เหรอ เอ้ย อุ้ย
เอา
อุ้ย หล่น
แต่อร่อยอ่ะ
อืม
พี่ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะ
อร่อยใช่
หมอนทอง
มันทองใช่ป่ะ
ท้อง
เออหมอนทองใช่
มีแค่หมอนทองค่ะ
เดี๋ยวสิเรามาดู ผ่ากลาง นะครับ
เราจะเห็นมีดกันชัดๆเลย
อืม
ไม่ติดหรอ
ที่หรอก
มันจะเห็นไหมอะมันแข็งอะ
เห็น
เม็ดมันอะ
เธอไม่ผ่าทะลุเม็ดเลยอ่ะ
ไม่ได้
อุ้ยนี่ไง เม็ดนิดเดียวเองอะ
อืม
แทบไม่มีเม็ดเลยอะ
เหรอ
นี่ไง
ลองแวะเอาที่แวะมา
คนที่ชนะได้ผ่าทุเรียน
เดี๋ยวเอาไว้
อิจฉานางนางชนะต้องยอมนาง
เออ
พรุ่งนี้ฉันจะไปซื้อกินเอง
แรงกินมันอาฆาต
พรุ่งนี้
อิจฉานาง
พรุ่งนี้
แรง
แรงอาฆาต
นางชนะก็ต้องยอมนาง
เรื่องอื่นยอมได้แต่เรื่องกินยอมไม่ได้นะคะ
อุ้ย
โอ้ย
นี่มันกรอบนอกนุ่มในแบบ โอ้ย
เม็ดเล็กมาก
เม็ดเล็กมากเลยนะคะ
ไปคุ้ม
แทบไม่มีเลย
ก็ ประมาณนี้ FC ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราลงมือกินกันก่อนนะทุกคน
ไปลง TikTok กันนะ TikTok สิ อันเนี้ยปูนี่มันสวยดีเห็นไหม
ใครจะผอมก็ผอมไปเถอะอะไรนะ
อันนี้ไอ้
เราไม่
โอ้กูกล้าเลยไอ้เปรี้ยวเล่นเขาแล้วเมื่อวานทำหน้าแบบ
แล้วหนูยาเมื่อเช้านี้หนูถ่ายให้ป้า
อันนี้ไม่ค่อย
เศร้าใจ ต้องแบบนี้เศร้าใจไม่ได้กินเนี่ยที
ยามายามาดีมา
อ้าว
มามามา
แล้วย่าชิมาไม่ทัน มาไม่ทันทุเรียนแต่ย่าชิไม่ได้ทานทุเรียนหรอกย่าชิไม่ได้กินทุเรียนทุเรียนหมดพอดีเลย
พี่นาทีไม่สบาย
พี่นาทีกินไปหลายแล้ว
มันก่อน
มันแหละ
แล้วไม่สบาย
ไม่สบายอ่ะ
ค่อยกินแค่นิดเดียวไม่พีเอ้ย
ไม่ต้องกินเยอะถ้าแพ้อะ
ค่อยไม่กล้ากินเยอะ
เอาไปให้
ค่อยกินแค่นั้นแหละเมื่อกี้นี่น่ะ
น่ะเก็บไว้กินไอ้แล้วเก็บไว้ให้ใครเนี่ยเก็บหมดสิ
เก็บไว้ให้เขา
ทำลายหลักฐานให้หมดนะ
กิน อืม
ไอแอนไปไหน
ต้องไข่คอย
ใครจ้ะ
หิวข้าว
โอ้
รีบมา
ไปทอดไข่
ข้าวล่ะ กินข้าวเหนียวเหรอ
นี่ก็ขอฝากแค่นี้จบคลิปแค่นี้นะคะ พี่นาที
กินข้าวเหนียวมีแต่ข้าวเหนียว
ทุเรียนมาเลี้ยงแอดมินนะคะ ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
อ้างไม่ยอม